สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวเจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ ทุกท่านเป็นราคาตรงจากเจ้าของด้วย และที่สำคัญท่านใดสนใจสามารถโทรคุยเจรจากับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินค่ะบรรยากาศดีๆ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆเนื้อที่ขนาด 79 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ สภาพดีค่ะทุกท่านพร้อมย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีพื้นที่เหลือข้างบ้าน สามารถปลูกต้นไม้ ปลูกสวน เพิ่มเติมเพื่อสร้างบรรยากาศที่สดชื่นเป็นธรรมชาติให้กับบ้านได้สบายเลยนะคะ ราคา 2,390,000 บาทค่ะ อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้กับไทยวัสดุ โฮมโปร โลตัสด้วยนะคะ เดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้าน มีความปลอดภัย สาธารณูปโภคครบ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านสามารถเข้าไปชมพื้นที่แปลงนี้กันได้นะคะ คุยเจรจากับเจ้าของได้โดยตรงเลยด้วยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้ที่แอดมินได้ใส่ข้อมูลไว้ให้ทุกๆท่าน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ โทรไปคุยไปชมพื้นที่แล้วอย่าลืมให้เครดิต JK โนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ